Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคุยถึงโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านนะฮะ โครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่เราควรรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ ในช่วงนี้ผมจะเอาข้อมูลโครงการนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์ที่น่าสนใจเนี่ย มาเล่ามาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังกันนะฮะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจโครงการนั้นๆอยู่นะครับสำหรับวันนี้ฮะ โครงการที่เราเลือกจะมาคุยกันเนี่ยคือโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านนะฮะจากอนันดา Development ครับ โครงการนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่ข้อมูลของโครงการกันก่อนนะครับ โครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยเป็นโครงการจาก Developer Ananda Development จำกัดมหาชนนะครับ โครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 นะฮะ แขวงบางรัก เขตบางรัก กรุงเทพนะครับ โครงการตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ 5 ไร่ 3 งาน 59 ตารางวานะครับ ลักษณะอาคารเนี่ยเป็นอาคารคอนโดมิเนียม high-rise 1 อาคาร 40 ชั้นด้วยกันนะฮะ จำนวนยูนิตทั้งหมดอยู่ที่ 1,598 ยูนิตด้วยกันฮะ และเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40%ด้วยกันครับ เรามาคุยถึงเรื่อง type ห้องของโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยฮะมี type ห้องอยู่ 4 แบบด้วยกันครับ คือห้องสตูดิโอก่อนนะฮะ เป็นห้องตั้งแต่ 21 ตารางเมตร ไปจนถึง 28.5 ตารางเมตรครับ ห้องแบบ one bedroom ครับ ตั้งแต่ 33 ถึง 34 ตารางเมตรครับ ห้อง two bedroom นะฮะ 47 ไปจนถึง 50 ตารางเมตร แล้วก็ห้อง two bedroom duplex นะฮะ 66 ตารางเมตรด้วยกันนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ 4 type นะครับ จะเห็นว่าช่วง length ค่อนข้างกว้างนะฮะ มาคุยถึงเรื่อง Facility และการจัดวาง Layout ในโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise นะครับ อาคารสูง 40 ชั้นเลยนะฮะ ซึ่งมี 1 อาคารเท่านั้นเองครับ บริเวณชั้น1เนี่ยจะเป็นบริเวณโซนล็อบบี้นะฮะที่มีไว้รองรับการใช้งานของลูกบ้านนะฮะเวลามีแขกมีเพื่อนมาเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ล็อบบี้ตรงนี้ในการรองรับแขกได้นะครับในส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะมียูนิตร้านค้านะฮะแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวไว้รองรับลูกบ้านด้วยนะครับ ในบริเวณชั้น 2 ถึงชั้น 6 เนี่ยจะเป็นบริเวณของอาคารจอดรถของโครงการนี้นะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าที่เนี่ยอาคารจอดรถอยู่ที่ประมาณ 40% เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนชั้น 7 เนี่ยจะมาเริ่มเป็นชั้นที่พักอาศัยแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ พื้นที่สีเขียว fitness room นะครับ library room แล้วก็ movie room นะครับ ต่อไปยันตั้งแต่ชั้น 8 ไปยันถึงชั้น 41 เนี่ยจะเป็นอาคารพักอาศัยของลูกบ้านหมดเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะการวางผัง layout นะฮะ สถานที่สำคัญนะครับคือโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอนโดมิเนียม high-rise ที่ตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 เลยนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่ามันอยู่ใกล้สามย่านกับจุฬาก็ตรงตามชื่อครับ IDEO Q จุฬาสามย่านเขาอยู่ใกล้จุฬากับสามย่าน เรื่อง location base ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจุดแข็งมากๆเลยนะข้อแรกเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับMRT สามย่านมากๆเลยนะฮะเดินทางไป300 เมตรเนี่ยก็ถึงสถานีแล้วนะครับเดินทางง่ายมากๆนะฮะ แต่ถ้าเราขยันเดินอีกนิดนึงนะฮะเดินไปสัก1กิโลเมตรเนี่ยเราจะไปถึง BTS ศาลาแดงนะครับซึ่ง BTS ศาลาแดงอะฮะมันคือใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะฮะเดินทางเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆได้สะดวกสบายมากนะครับคือโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 นะครับเถิบมานิดเดียวเนี่ยก็เจอโซนสีลมแล้วนะฮะและซึ่งตรงนี้มันยังมุ่งหน้าไปทางเส้นสุขุมวิทต่อไปได้พระราม 4 สุขุมวิทขึ้นสะพานเบลเยียมไปต่อได้คือตรงนี้จุดแข็งของเขาคือเรื่องทำเลที่ตั้งหรือ location base จริงๆครับซึ่งโดยบริเวณรอบเนี่ยครับมันก็จะประกอบไปด้วยร้านอาหารร้านค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆอยู่รายล้อมอยู่แล้วเส้นสีลมอะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือ business ต่างๆก็เต็มกันอยู่แล้วนะครับก็สะดวกสบายมากๆเลยครับมาคุยกันถึงเรื่องราคาขายและก็ราคาเช่าของโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านกันบ้างครับจากที่ผมทำ research มานะครับในปี 2563 เนี่ย ในช่วง range ของราคาขายนะฮะของโครงการจะอยู่ที่ 160,000 บาทไปจนถึง 250,000 บาทต่อตารางเมตรครับซึ่งเนี้ยมันจะ vary ตาม type ห้องนะอย่างที่บอกห้องเนี้ยมีเป็นสตู 1 bed 2 bed 2 bed duplex นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงราคาต่อตารางเมตรของ4 type เนี้ยมันจะแตกต่างกันนะครับมาถึงเรื่องราคาเช่ากันบ้างฮะราคาเช่าของโครงการนี้เนี่ยสตาร์ตต่อเดือนนะอยู่ที่ 18,000 ไปจนถึง 50,000 บาทเลยนะครับซึ่งเป็น range ที่ค่อนข้างกว้างมากนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาขายและราคาเช่าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าห้องเราอยู่ชั้นไหนห้องเราเป็น type ไหนและห้องเราขนาดกี่ตารางเมตรเนี่ยครับมันเลย vary แตกต่างกันไปประมาณนี้นะครับมาคุยถึงเรื่องการ financing กันบ้างครับถ้าเราอยากจะวางแผนซื้อคอนโด IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยเราจะต้องมีการจัดสรรวางแผนการเงินเรายังไงบ้างนะฮะผมสมมุติว่าเราต้องการจะซื้อห้องขนาดไซส์เล็กสุดของโครงการนี้ครับคือห้องสตูดิโอขนาด 21 ตารางเมตรละกันนะฮะราคาที่ผมไปทำ research มาเจอเนี่ยอยู่ที่ 3.8 ล้านบาทด้วยกันนะฮะเราต้องการจะเข้าซื้อโดยการกู้ขอสินเชื่อธนาคารนะครับใช้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 7% ทั้งสัญญานะครับ ตัวเลขจริงๆอ่ะมันจะน้อยกว่านี้นะฮะมันจะไม่ใช่ 7% หรอกนะฮะใน 3 ปีแรกแต่ผมขออนุญาตใช้ 7% เพราะว่ามันเป็นค่าเผื่อเหลือความปลอดภัยให้เรานะครับประมาณนี้นะโดยเราจะยื่นขอกู้ 30 ปีเต็มนะครับเดี๋ยวเราลองคำนวณกันนะครับว่าเราจะต้องจ่ายธนาคารเท่าไหร่อีกทีนะฮะ ราคาของโครงการนี้เนี่ย 3.8 ล้านบาทนะฮะ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งสัญญา 7% และผ่อนนาน 30 ปี เมื่อเราเข้านะฮะโปรแกรมคำนวณออกมาเนี่ย เราจะได้ว่าเราจะต้องผ่อนชำระธนาคารเดือนละ 25,000 บาทครับ ดังนั้นคนที่กำลังมองนะฮะกำลังเล็งๆว่าอยากได้คอนโด IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ย คุณจะต้องเตรียม budget ต่อเดือนไว้ 25,000 บาทในการผ่อนธนาคารนะครับ อีกครั้งนะฮะว่าเลขจริงมันจะต่ำกว่านี้นะฮะ มันจะไม่เท่านี้หรอกนะครับ มาถึงช่วงความเห็นส่วนตัวของผมบ้างนะครับสำหรับโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่าน จุดแข็งหลักของโครงการนี้ครับคงหนีไม่พ้นเรื่อง location base นะครับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้เนี่ยการเดินทางนะฮะจากด้วยรถยนต์ส่วนตัวก่อนเลย เดินทางอย่างสะดวกสบายมากเพราะโครงการนะครับอยู่ติดถนนใหญ่ถนนพระราม 4 คุณสามารถใช้ถนนพระราม 4เนี่ยเดินทางเชื่อมต่อไปยังทั้งเส้นสุขุมวิทนะฮะเส้นสุรวงศ์นะฮะหรือเข้าไปในตัวเมืองสยามได้อย่างสะดวกสบายมากๆ อย่างที่2นะฮะคือเรื่องการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะนะฮะโครงการอยู่ใกล้กับสถานี MRT 3 ย่านมากนะฮะซึ่งมันจะสามารถเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆ ได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วมาคุยถึงเรื่อง Target Group ของกลุ่มเป้าหมายในโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการนี้เนี่ยตามชื่อเลยนะว่าเขาคือจุฬาสามย่าน ดังนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเขากลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบุคลากร นิสิตนักศึกษาที่ทำงานอยู่ในจุฬาอาจารย์นะครับหรือคนที่ทำงานอยู่ในโซนจุฬาเนี่ยโครงการนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะอยู่ไม่ไกลเลยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แต่มันยังไม่จบเท่านี้สิครับ โครงการนี้ยังอยู่ใกล้กับถนนสีลมอีกด้วย อย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าคุณเดินออกจากหน้าโครงการเนี่ยเดินไปสัก 1 กิโลเนี่ยคุณจะเข้าสู่ถนนสีลมแล้ว ซึ่งถนนสีลมเนี่ยมันคือถนนธุรกิจหลักของประเทศ แล้วก็ในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ทำงานอยู่ในโซนสีลมเนี่ยที่มีระดับตำแหน่งใหญ่หน่อยนะฮะหรือเป็นผู้บริหารและกำลังมองหาคอนโดสักคอนหลังหนึ่งเนี่ยที่ตอบโจทย์ในเรื่องการเดินทางเดินทางไม่ได้ไกลมาก โครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องแบรนด์นะครับของแบรนด์อนันดานะ ในเรื่องความสูงของตัวอาคาร 40 ชั้นเนี่ยเราก็สามารถ take view เมืองในมุมสูงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโครงการ IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งคอนโดที่น่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดในโซนนี้อยู่นะครับ ก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะฮะสำหรับคนที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวแบบเต็มนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ www.gurulivingth.com นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะ ในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะเอาโครงการไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามนะฮะ YouTube Channel Guru Living นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Guru Living เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ